ที่ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับเกณฑ์ของโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำครับคุณผู้ชม ซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ มีการอนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยครับ ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการฟื้นฟูกิจการ รวมถึงนะครับป้องกันความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้นนะครับ อาจจะมีอะไรกันบ้าง ซึ่งก็ได้มีได้มีการเห็นชอบนะครับการปรับปรุงหลักเกณฑ์โครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับของธนาคารออมสิน โดยจัด จัดสรรวงเงินจำนวนกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท สนับสนุนแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้แก่สถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อปล่อยสินเชื่อนะครับให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย ระยะเวลายื่นขอสินเชื่อนะครับถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยให้เบิกจ่ายให้แล้วเสร็จนะครับภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับซึ่งการรับทราบโครงการค้ำประกันสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการนะครับ พี จี เอส สิบเอ็ด นะครับของบสย โดยจ่ายค่าประกันชดเชยตลอดโครงการเพิ่มขึ้นนะครับไม่เกินร้อยละ สี่สิบ จากเดิมนะครับเฉลี่ยร้อยละ สามสิบ ค่าธรรมเนียมค้ำประกันร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อปี ซึ่งทางรัฐบาลนะครับจะจ่ายค่าธรรมเนียมให้ใน สาม ปีแรก ระยะเวลาค้ำประกันไม่เกิน สิบ ปี รับคำขอนะครับค้ำประกันถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้เองครับผู้ประกอบการยังสามารถขอรับค้ำประกันสินเชื่อในโครงการย่อยอื่นภายใต้โครงการ พี จี เอส สิบเอ็ด ได้ และก็เมื่อรวมเงินนะครับและเมื่อรวมวงเงินค้ำประกันของทุกสถาบันการเงินต้องไม่เกิน สี่สิบ ล้านบาทต่อรายครับ